เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้โอ้ย หลายคักหลายแหน่เบิ่งแหน่โพดโพบักโม่บักแตงอีกแล้วเบิ่งแหน่พุ่นน่ะมีแต่หน่อไม้ บ่ได้มีเวลามาเก็บ ผ่านไปแค่บ่กี่มื้อเองเด้อค่ะนี่ขึ้นเต็มเลย แล้วขึ้นเก็บไม่ทันแก่หมดแล้วค่ะก็จะเอาแต่หน่อหน่อยๆมันเนาะ หน่อเตี้ยๆต่ำๆเลยค่ะ นี่เบิ่งแหน่หักป๊อกๆว้าเบิ่งแหน่พี่น้องพี่น้อง นี่เอาแต่หน่อหน่อยๆมันจังซี่นะ ว่าหน่อใหญ่ไปเบิ่งที่หน่อใหญ่มันเนี่ย เอาเฮ็ดหยังได้ล่ะนี่ ดู ไปสักลากอยู่ ปาดเบิ่งเข้าไปข้างในนี่หน่อไม้จ้าหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย อุ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ พุ่น อยู่ในป่าเต็มเลยพี่น้อง ดูในป่าด้วยค่ะน่ะ หน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะ อุ้ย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  โอเคเก็บก่อนเด้อสินี่ เอาบ่ต้องไปไสไกลหรอกค่ะป่าเดียวนี่ก็ค้นบ่หมดละนี่ ป่าเดียวนี่ก็ไม่หมดแล้วค่ะดูข้างในใช่หมดเลยอ่ะดูสิ แม่นเบิดเลยจ้ะพี่น้อง ว้าย เราจะเก็บจังไดจังสิเบิดนี่ นี่พุ่นน่ะพี่น้อง ปาด โอ้ยตายพุ่น ดูสิล่ะ โยนจับออกไปโยนกองไว้กองไว้จ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง มันหลายอีหลีจนข่อยสิบ่ฮู้ว่าข่อยสิไปเก็บหม้องใดเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ปาดเบิ่ง หลายอีหลีเด้อนี่ เอาไปเผาค่ะหน่อใหญ่ๆจังซี่ หน่อใหญ่ๆจังซี่อบๆจังซี่เอาไปเผาเด้อค่ะนี่เด้อ ปาดหลายอีหลีแหม่พี่น้องเบิ่งแหน่ อุ้ยตาย เบิ่งติล่ะ โอ้ย นี่ ข่อยอ่อนซ้อนแหม่เบิ่งแหน่มีแต่หน่อบักใหญ่บักใหญ่เลยเด้อนี่ เป็นอ่อนก็มีพุ่น ปาดไปบ่เป็นเลยบัดนี้ ในนี่หน่อใหญ่หน่องามอีหลี เบิ่งติล่ะเต็มเลยพุ่นน่ะ อุ้ย อันนี้จังซี่ข้อยจะเอาไปเผาค่ะเอาไปเผาแล้วก็ เคี่ยนไปไว้ทะมก เอาใส่ช่องฟรีซไว้ก็ได้ หลายอีหลีเบิ่งแหน่ หักหน่อไม้ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตาย สองหน่อนี่แบบว่า สองหน่อนี่กำลังพอดีเลยจ้ะ นี่ หลายแฮง เห็นบ่ ที่เดียวนี่ก็ 50-60 โลได้เลยค่ะ โอเค พี่น้อง เบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะเต็มนึง พุ่น พุ่น พุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ เต็มเลยน่ะ เก็บจั่งใด โอ้ย ตาย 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 เบิ่งน่ะ มีแต่หน่อไม้พี่น้อง นี่ค่ะ มาเก็บจั่งใดจั่งสิเบิดพุ่นน่ะ หน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะ ดำๆ นะ มันขึ้นใหม่ค่ะ หน่อใหม่เลยนะ โอ้ละลอ ไปไปไป เท่านี้ละพี่น้อง มันสิบ่แล้วเบิ่งนี่ จะเบิ่งทีละคนนะ เปิด หน่อนี่กำลังแบบงามค่ะ ม่วนบ่ เสียงหักหน่อไม้ข่อย โอ้ย เจ็บมือค่ะบาดนี้ โอ้ย ไปบ่เป็นพี่น้อง นั่งกับหม่องเลยเบิ่งนี่ หลายๆ พู้นน่ะ ป๊าด โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เบิ่งนี่ หน่อไม้ทั้งนั้นเลย เอาบ่หมดแล้วค่ะพี่น้อง หลายแฮงมื้อนี้ หน่อไม้ทั้งนั้นเลยจ้ะ เก็บยังไงก็ไม่หมดหรอกค่ะ นี่ทำไงอ่ะ บ่ได้ไปหม่องอื่นดอก ป่าเดียวนี้ก็เต็มแล้วค่ะเนี่ย เก็บจริงๆนะ เป็น 100 โลนะเนี่ย แต่ว่าสิเลือกเอาแต่หน่อน้อยๆเด้อบัดนี้ หน่ออ่อนจ้ะ เต็มเลยอะ ดูสิ อุ้ย พี่น้องเอ้ย จุดเดียวค่ะ จุดเดียวจริงๆนะเนี่ย ดู เกือบ 100 โลอะ คิดว่าเกือบ 100 โลนะ คิดว่านะ เดี๋ยวจะไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็พอแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เพราะว่าเยอะมาก หน่ออ่อนๆมีเยอะเลยค่ะ นะ ดูสิ สวยมาก สวยมากพี่น้องเอ้ย ออนซอนเบิ่งนะ 100 กิโลเด้อค่ะ นี่ประมาณเด้อค่ะนี่ โอ้ย พี่น้องมาไม่ทันค่ะ สูงหมดแล้วดูสิ ป๊าดเบิ่ง ทำอะไรไม่ได้แล้ว แก่แล้วค่ะ ต้องเลือกเอาแต่ที่หน่อหน่อยๆมันแหละ ไอ้ที่ขึ้นตามหลังมาอย่างนี้ก็ยังพอได้อยู่ แต่ตรงนั้นจำได้ไหมเมื่อคลิปที่แล้วแอดมินมา คลิปที่แล้วค่อยมามันกำลังขึ้น นี่ผ่านมาสักกี่วันดีเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเนาะ 10 วัน ดูสิ ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ใช้ทำอะไรไม่ได้แล้ว แก่แล้วค่ะ โอเค หาเลือกหน่อยหน่อยๆเด้อทีนี้ เก็บไปสิพี่น้อง เก็บสิ มาไม่ทันดูสิ สูงใหญ่หมดแล้ว นี่ก็ โอ้ย เสียดายเนาะ มันแก่แล้ว เบิ่ง มันออกนำข้างๆ นี่คือด้านข้างนะ ข้างในอ่ะ เต็มเลย ข้างในอ่ะ หน่อไม้เต็มเลย เอาแต่หน่อหน่อย อันนี้มันก็ได้อยู่ ซ้ำนี่ เลือกเอา เลือกเอาประมาณซ้ำนี่ เพราะนั่นมาไม่ทัน ขึ้นสูง บนสูงเต็มไปหมดเลย เอาแต่หน่ออ่อน แค่ประมาณไม่ถึง 10 วันมั้ง มาเก็บรอบที่แล้วเพิ่งจะพ้นดิน ที่นี่จะให้เบิ่งข้างในเด้อค่ะเด้อ โอ้ย เบิ่ง นี่คือด้านนอกนะ เบิ่งข้างในค่ะพี่น้อง ข้างในนะเต็มนะ พุ่น เต็มเลย ข้างในนี่ยังจะมีหน่ออ่อนอยู่ เพราะว่ามันบ่โดนแดดเนาะ เก็บจังไดก็บ่เบิดค่ะ วันนี้ก็คงจะได้แค่สองจุดค่ะ สองป่าแค่นั้นพอแล้ว ไม่ไหวแล้ว เพราะเอาไปก็ทำไม่ทันนะคะ ดูหน่อไม้ ข้อยก็จะเอาไปเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มจ้ะ คั้นเป็นหน่อไม้ส้มก็จะกิน แล้วก็จะเผา เผาแล้วไปเคี่ยนใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ หรือบางทีก็ต้ม ต้มแล้วแพ็คใส่ช่องแข็งเอาไว้กินหน้าหนาวได้นะคะ ดู โอ้ย ตาย ข้อยก็งืดหลาย ดูหน่อไม้พี่น้องเอ้ย โอเคจ้ะ
หน่อไม้ที่แอดมินเก็บมาได้ก็จะนำไปปอกเปลือก นำไปต้ม แล้วก็แพ็คใส่ถุง เก็บไว้ในช่องแข็งได้ เก็บไว้กินหน้าหนาวค่ะ บางส่วนก็จะนำไปทำเป็นหน่อไม้ดอง หรือไม่ก็เอาไปเผานะคะ เอาไปเผาใส่เตาอบ แล้วก็มาปอกเปลือก แล้วก็มาหั่นฝอย เป็นชิ้นเล็กๆ ค่ะ แล้วเราก็จะแช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้แอดมินด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อดูการหาหน่อไม้ หาเห็ด เก็บผักป่าของแอดมินนะคะ ดูการใช้ชีวิตของแอดมินและครอบครัวในประเทศ Switzerland ค่ะ
เก็บมาแล้วก็ยากเจ้าของ แต่ว่าไปถึงแล้วเวลาเก็บน่ะมันม่วนมันมัน และยามมาเฮ็ดอยู่บ้านนี่คือเมื่อยแท้ล่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เนี่ย รุ่นนี้นะ ต้มกินกับน้ำพริกนะจ๊ะ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทู โอ้ ไม่อยากจะเซดเลยค่ะ จริงๆ นะ อร่อยมาก